เก็บดีๆตัวเล็ก เดี๋ยวเอายามาเช็ดจมูกกัน
หืม อ้าว กินอะไรคะ หนูกินอะไรคะ หืม อุ้ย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 ไอไอไอ
นั่งดักไว้
<laughs> ชอบปีนออกฮะ
เดี๋ยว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 
หืม
ไหนมาไปเต้นสิ อย่าวางชนกันลูก
โอ้ยระวังลูก โอ้ยโอ้ย โอ้ย ครับ พ่อพ่อเต้นเหรอ ขา อุ้ย หนูจะทำคอกพังนะเนี่ย
เต้นแล้วเต้นเต้น อัญญา
ง่วงอ่ะลูก เออหัวใจด้วยนะ <laughs> ชอบเวลาลูกสาวใส่กระโปรงบานๆแบบเนี้ยแล้วเวลาเขาหมุนตัวแล้วมันดูน่ารักเหมือนดอกไม้เลย เหนื่อยยังคะ โอ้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 ไหวไหมเนี่ยลูก
เอาไหม Daddy ไหม บอกพ่อสิบอกพ่อสิเอา daddy daddy
อืม อ้าวเราได้ Star Party แล้วได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนสิมีใครส่งดาวให้เรามั้ง คุณอารยาส่งมาพันดวงไม่มีใครอีก ขา ว่าไงคะโอ้โอ้โอ้อย่าอายแล้ว
พ่อพ่อใช่
ครับ ว้าว คุณวิวิภาพรส่งมาห้าร้อยดวงขอบคุณนะครับ
เอาไปทำให้พ่อดูสิ เออ
เราทำอะไรอ่ะ
ไหนทำให้พ่อดูสิ ไหนทำยังไงนะทำยังไงนะอย่างนี้เหรอ ไหนทำให้แบบนี้ดูหน่อย
อ๋อ
เออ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 ระวังไหนไปเต้นให้พ่อดูหน่อย อุ้ยพ่อร้อง
หลังเพลงอ่ะลูก <laughs> คนถามว่าพี่ชายไปไหน พี่ชายนั่งดู สิกอยู่ วันนี้ไปเอ็มมา เวลาเวลาไปเอ็มมาพี่ชายก็จะได้รับการ spoil
ที
คุณสันสวรรค์ส่งมาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณครับผม
นี่เดี๋ยวดูนะ
คุณวรภาส่งมาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณครับผม อ่ะเดี๋ยวพ่อดูอยู่พ่อดูอยู่
เห็นไหม
อ๋อเขาทำท่านี้เขาทำท่าเดียวกับเรา ขา Daddy <laughs> น่ารักจังเลยลูก
เก่ง
ฮะ
พ่อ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 
พ่อพ่อเหรอพ่อพ่อทำแบบนี้เหรอ
เอาแล้วพอแล้วพอแล้วอัญญา
ฮะ <laughs> น่ารักอ่ะ ขาอ่ะทำทำมือป้องปากแบบ อัญญาทุกแดดดี้ <laughs> ฉลาดไหม
เอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาอีกนะ
ไอ้บ้าไอ้บ้าก็ทำได้พ่อรู้
Daddy มาไปนะไปรอเลยมีเปิดดังๆกว่าเดิมเลย
โอ้ Let's go นะ โอ้ยต่อไปพ่อพ่อจะพาหนูขึ้นเวทีแล้วนะ โอ้ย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 ไปไหมลูก
โอ้
โอ้ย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 พา
ไม่ไม่กินละไม่กินละไม่กินละเดี๋ยวติดคอ
ขอพ่อขอพ่อขอพ่อได้ไหมขอแอปเปิลให้พ่อได้ไหมคะ โอ้ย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 พานพาเขาไปนี่ดีกว่า แต่เขาก็ไม่ได้กินอะไรเลยนะ
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
เราว่าเป็นฮอสเลตมากกว่านะที่อยู่ในคอ
เอาอัญญา ทำไร เร็ว
พี่ฟ้ากลับมาได้แล้วนะคะสองสาวผมไม่เป็นทรงเลยค่ะ ตอนนี้คือเขาก็ยังติด อาร์ เอส วี จากพี่อยู่นะ ก็ยังแบบเจ็บคอมีเสลดอะไรอย่างเงี้ย
โอเคไหม
โอ้นั่งข้างกันเลยเหมือนตุ๊กตาเลยอะแล้ว
แต่เป็นตุ๊กตาเปิด
<laughs> เอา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 จะจะออกไหมเนี่ย
โอ้ย โอเคไหมลูก
มัน
เออกินละ โอ้ย
โอ้ไหวไหมลูก เอาเอาเอา
โป๊เลยเนี่ย เหลือกตา ไม่เอาไม่เอาอันนี้อีแล้วค่ะ อัญญาไปไหนคะ อุ้ยตรงนู้นมีอะไรอ่ะจิ้งจกป่ะ จิ้งจกอยู่ตรงนู้นน่ะ
<laughs> เบื่อแล้ว
ฮะ
<laughs> เบื่อแล้วเบื่อแล้ว เรียกพี่พีเรียกพี่พีมาช่วย
โอ๊ย โอ๊ยอัญญาอัญญา อัญญาไปไหน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ป้า ป้า
ป่าใช่
โอ้ยนี่เขาดูมาหมดเลยนะงานทุกอย่าง ว่าไงเลิก <laughs> ชอบไหมคะ เออเต้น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  โอ้ย อ่ะโอเคพักผ่อนบ้างพักผ่อน พักผ่อนมามานั่งตักพ่อมา นั่งตักพ่อ พ่อให้ถือพ่อให้ถือนี่ อ่ะสวัสดีทุกคนกัน สวัสดีค่ะโอ้อ่าอ่าโอโอเคโอเค อืมเอามาได้ โอ้ เดี๋ยวเขากินยา แก้ไอ้นี่ไหม
แก้แพ้
แก้แพ้ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ
อยากอัญญาไอ้หวะอัญญาไปสวัสดีค่ะตรงนี้ดูดิ
เดี๋ยวดูสิ
Yeah.
อ่า
Yeah.
มันต่อกันนะ Amazing เราต่อกัน
Amazing ร้องเปิดไม่ได้นะ
เหรอ
ลิขสิทธิ์
ฮะเอาอีกเหรอ เอาอีกเปล่าอ่ะหนูมีเปิดให้หนูไปยืน หนูไปยืนกับพ่อแล้วมีเปิดให้ หนูไปยืนกับพ่อพ่อแล้วเดี๋ยวมีเปิดให้
เปิดอะไรดี โอ้ คนบอกว่าชุดวันนี้เป็นสไตล์ฝรั่งเศสสมัยก่อน อันนี้ของร้านอะไรอ่ะแฟน
ไม่รู้
สวัสดีครับทุกคน
ไอ้ต้องเบาๆเลย โอ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม
<laughs>
มียายาได้ไหม มีไหม มีแล้วมีวาวาไหม มี
เขาจำได้เหรอ
เขาจำได้
จำได้เหรอลูกว่าในเพลงนี้มีหนูด้วย
อ่ะยิ้มใหญ่เลยดึงดึงภาพตัวเองอยู่ เออมีความสุขเขาชอบเห็นตัวเองนะ
เออ
เอาเอาเอามันเร็ว เฮ้ย เจ็บอะไร
อะไรอ่ะ
เอาจะมาดู ลงไปเท้าลังเอาไว้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อ
ปล่อยเขาไปเถอะไป
ก็พี่เขากินเอ้าเขากินข้าวมันอยู่
ไหวไหมลูกอ่ะมาลุกมาลุกมาพ่อช่วย
เอามามีมามีอุ้มมามีอุ้มมา เออมามีอุ้มโอเคโอเคโอเค โอเคป้าโบอีกแล้ว
สวัสดีครับทุกคน
ดูไหม ดูไหม อ่ะดูลงไปนั่ง
<laughs>
มีเปิดตั้งแต่แรก เอาเบาๆเบาๆเบาๆ
เบาๆเบาๆออกไปนั่ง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 เออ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 
ไม่ให้พ่อได้ยิน เดี๋ยวเธอดู react หน้าเขานะ นั่งนั่งลงนั่งลง sit down
นั่งลงก่อน sit down sit down please
down ถ้าเขายิ้มคือเขาเห็นตัวเอง
อะไร
เขิน
เขินเขินเขิน นี่เขาเห็นตัวเองอ่ะ
พี่เขาอยู่อันนี้มาแล้วเขามาแล้ว แอะ อะไร
จะไปไหนเขินเหรอลูก
นี่ใครอาวา อาวามาแล้วนะนั่งลง ใช่ไหมเอาแปรงฟันใช่ไหม
เออด้วยมา ไหนพ่อพ่อมายัง
ข้าวมา
เรื่องสายไฟเป็นยังไงบ้างครับพ่อพ่อวันนี้ก็คุยอ่ะ
ตลกมากเลยอะ
เดี๋ยวให้มามีเล่าให้ฟัง ทุกคนเห็นคลิปที่พ่อสาดน้ำใส่ยัง
เออห้ามทำตามนะเพิ่งรู้ว่ามันอันตรายมาก
มันอันตรายมันอันตราย แต่ถ้าเผื่อไม่ไม่สาดไปอ่ะ
มันก็นึกไม่ออกว่าจะทำยังไงเนอะ
เออแต่ไฟมันไหม้จริงๆนะ
เพราะว่า คือเรารอเราเราใจร้อนอะเราไม่รอไม่ไหวอะ
เออ
เฮ้ยใครอะ
อัญญาไอวา <laughs> ไงเลย <laughs>
มันเป็นเป็น
ยังไงนะ
ตอนหนูเป็นเป็น
มีคนบอกว่าอ้วนหน้าเดียวเลยลูก ไม่ยิ้มซะหน่อยเลยอ่ะลูก เด็กๆกำลังน่ารักเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เด็กๆดูคลิปอะไรเหรออ๋อคลิปงานของเขาเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี่
เอ็ม วี ดอท
เอ็ม วี Dot ไปหาดูได้นะน่ารัก น่ารักน่ารักนี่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 ให้ดูนะเห็นไหมเห็นไหม Amazing Dos ลองพิมพ์ได้
Amazing Dot
Amazing แล้วก็ตามด้วย D O S Dos ครอบครัวเราก็คือเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งบ้านนะครับ ทำทำถ่าย เอ็ม วี ออกมาน่ารัก วู้ฮู้ เสียงหายค่ะเสียงหายเหรอ ฮะ เขาพูดอะไร
เขาพูด Amazing Dot ไป เอ้า
อ่า
เอามันจบแล้วอะคะ แล้วจะเอาอะไรอะลูก ใคร
พ่อพ่อให้ความรู้หน่อยค่ะการสาดน้ำอันตรายยังไง สาดน้ำก็โอเคก็อันตรายแต่ว่าที่แย่กว่าคือเอาสาย <laughs> สายยางฉีด
อันนั้นอันตรายเพราะว่าสายไฟแรงสูงอ่ะ นี่ขนาดเป็นแค่แบบไฟแบบนี้นะไม่ไม่ใช่เสาใหญ่นะ
อืม
มันมันสองสองพันสองพันสี่ร้อยใช่ไหมสองพันสี่ร้อยโวลต์
ใช่
คือมันแรงมาก
ไม่หมื่นกว่าโวลต์นะ
ไม่เขาบอกสองพันสี่
เหรอ
เออ ซึ่งถ้าเราสาดน้ำไปอ่ะมันมี
อ้าวร้องไห้ซะแล้ว
โอ้อะออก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 มา ออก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 
อ่าป่าป่าป่าออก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 
ไปไปออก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  โอ้ร้องทำไม
โอ้ ใครทำอัญญาโอ้ ใครใครทำใครเป็นคนทำ
นั่นนี่
โอ้ ใครทำ โอ้
หาคนหาคนกอดด้วย
ใครใครทำ โอ้โอ้
โอ้ โอ้ไม่ไหวหรอก
โอ้สงสาร
เฮ้ยใกล้ไปแล้วนู่น
พี่ชายครับไปนั่งไกลๆครับ
ใครทำไอวาลูกใครทำไอวา โอ้ โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อเหรอพ่อพ่อทำเหรอ อืมจัดการ
โอ้ย
โอ้ยปล่อยพลังจากพ่อพ่อ
เออ
มี มามีว่ามามี พี่ชายมานั่งตรงสีน้ำเงินโลก
ปล่อยพลังเลย
เออ
ไอ้วาปล่อยพลังไหม
พี่ชายครับมานั่งสีน้ำเงินครับ
เออ
ปล่อยพลัง
ข้างหลังครับ
อ่า
ไหนมีพลังอีกไหมไอ้วากำไว้กำไว้หนึ่งสองสามปล่อยพลัง
พี่ชายนั่งสีน้ำเงินครับ
อ่า
หนึ่งเอากำไว้กำไว้กำไว้กำพลังไว้กำพลังไว้ก่อนกำพลังไว้ กำไว้หนึ่งสอง ไปแล้วหนึ่งไปหนึ่งสอง
อ่า
ไอ้
เฮ้ย
หนึ่งสอง
เออ
หนู ปันหนูเหรอ เอาไหมปล่อยพลังอีกหนึ่งสองสาม
เออ
มา
หนึ่งสองสาม
เออ พิธีน้องพีไปไหนนี่พิธีน้องพีอยู่นี่
มา ได้เครื่องดูดขี้มูกมาสองอันเลย
จริงเหรอ
เออ
เอาไหมไอวา
พี่เอ๋ส่งมาให้สองอันเลย
ไหน
มาซ้อมดูของป้าเอ็มก่อนสิ
เดี๋ยวกูค่ะ
อันใหม่เหรอรุ่นใหม่เลย
อันใหม่
อุ้ยอ๋อ
พี่ฟ้ามายังยังค่ะ
เอาไปไปไม่อยู่ไม่อยู่ตรงนี้
มาเรามาดูดขี้มูกกันดีกว่าอัญญาคนแรกเลย
นกมาหรือยังคะ
อัญญาไปลูก หรือว่าให้ดูตรงนี้ดูตรงนี้
อืม ตรงนี้แหละ พี่ชายครับนั่งตรงสีน้ำเงินครับ มาพ่อหยิบให้หน่อย ทิชชู่เปียกด้วย
ไปไหนไปไหนไปตรงไหนมาให้เอ็มไป
พี่ฟ้ามาวันไหนครับพ่อพ่อฟ้ามาวันไหนอะ น่าจะเดือนหน้าเนอะ
ไม่มีวันที่จะมาแล้วจ้ะ
ทำไมอะ
ฉันบอกเลยฉันบอกไปแล้วไม่มีวันที่จะกลับมา
ดูดดูดขี้มูกหน่อยค่ะ
เอาไปตรงไหน เอาไปตรงไหน ตรงนี้เหรอ ดูไหม เอานั่งกับพี่นั่งกับพี่พี่พีขอน้องนั่งด้วยนะลูก
ถ้าหนูดูหนูหนูดูแล้วหนูต้องดูดขี้มูกผ่านยา ดูดขี้มูกด้วยไม่งั้นแบบนี้ไม่ให้ดูนะ มาแล้ว
ล็อก
มันเจ็บตรงไหนเนี่ย
ล็อก
ระวังระวังหัวระวังหัว
ทุกคนอยากดูไหมดราม่า ได้สิ ไอวาอัญญามาโดนล็อกแน่
แบบนี้ล็อกนะ
มาฉันจะช่วยเธอเองหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ถ้าเผื่อเขาเริ่มร้องไห้ปุ๊บเราก็จะจบไลฟ์เลยนะ
พ่อพ่อจะโอเคทันทีเลย
เออ
นี่ไงนี่ไงดูสีไปด้วยไงลูก ไม่เจ็บ เอ้า ร้องกันจนหัวหลุดเลย
อ่าเริ่มร้องแล้วอ่าทุกคนวันนี้เราจะจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
มันไม่ดูดไม่ได้ลูกไม่งั้นมันก็ไม่ออก
หายใจไม่ออก
เนี่ยพอดูดแล้วโล่งเลยลูก
บ๊ายบายนะทุกคนจริงๆอ่ะไปรอดูเขาน่ารักน่ารักตอนสองทุ่มแล้วกัน
เสร็จแล้วแค่นี้
นะตอนนี้เขาร้องไห้
โอ้
เอง
เต็มหม้อเลย
ดูสิ
โอ้
ออกมาเยอะเลย
ผลประกอบการไปซื้อนะคะ
เต็มหม้อเลย
จริงเหรอไหน
มันเป็นน้ำอยู่ในครึ่งหลอดเลย
แนะนำนะแม่แม่จริงๆมันดีมาก
เพราะว่า ก็รอให้เขาสั่งเขาก็สั่งเองไม่เป็นขนาดนี้หรอกมัน
ออนเคยใช้จมูกเอ้ยใช้ปากดูดออกมามันก็
เช็ดเช็ดก่อนนะ
มันไม่มันไม่ออกเยอะขนาดนั้นจมูกเขาเล็ก
มันไม่ไม่ได้ขนาดนี้ เอามา
ร้องไห้ก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่แต่ว่าถ้าร้องมากๆอ่ะไลฟ์มันจะตัด
อ๋อเออเข้าใจเหมือนทำความรุนแรงใช่ไหม
เออเนี่ยเนี่ย
พรุ่งนี้ก็ไปถ่ายน้องพี
อ่ะโอเค
ถ่ายฉันด้วยกันถ่าย
ไปแล้วจ้า
ถ่ายน้องพี
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเค บ๊ายบาย
มันจะ